สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับไบโอชาคืออะไรมันมีประโยชน์อย่างไรกับพืชวันนี้เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันครับไปเลยครับ นี่ก็คือต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ หรือมะเดื่ออิสราเอลที่ผมปักชำตอนนี้มันก็เกิดใบเรียบร้อยแล้วนะครับดูครับ นี่แบบนี้ อันนี้ก็ใบสวยงามเลยแบบนี้ ส่วนอันนี้ผมลงกระถางเล็กเอาไว้นะครับรอเอาไว้ครับแบบนี้ คราวนี้ผมจะเอามาลงในกระถางใหญ่3กระถางนี้นะครับ โดยที่ผมมีดินที่ผมผสมเองเอาไว้นะครับเป็นดินปลูกที่ผมผสมเองผมใช้ดินสวนธรรมดา นะครับแล้วก็ผสมกับขี้เถ้าแกลบแล้วก็ผสมกับปุ๋ยหมักอันนี้เป็นสูตรบ้านๆธรรมดานะครับปกติธรรมดาผมมี3กระถางนี้ผมเอาผ้าเอาเศษผ้านะครับใส่รองที่ก้นหลุมสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเนี่ยนะครับดูที่ก้นหลุมครับรูมันใหญ่มากครับ เนี่ยรูมันใหญ่มาก กลัวว่าดินมันจะไหลออกนะครับผมก็เลยเอาเศษผ้ามาลองไว้ที่ก้นหลุมแต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือ เนี่ยครับไบโอชา นี่นะครับ ไบโอชายี่ห้อคินแคร์ไบโอชาครับเป็นถ่านไม้ไผ่คุณภาพนะครับที่เผาที่อุณหภูมิมากกว่า800 องศานะครับหรือ 1,000 องศาเลยนะครับ มีรูพรุนสูงช่วยในการกักเก็บน้ำความชื้นแร่ธาตุและเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่ทำให้รากดูดซึมสารอาหารไปช่วยให้พืชเจริญเติบโตดีเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดด้วยกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเป็นถ่านไม้ไผ่ ไบโอชาเนี่ยเป็นถ่านที่ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ผมจะนำมารองที่ก้นหลุมนะครับสำหรับคุณสมบัติของไบโอชาก็คือเป็นถ่านไม้ไผ่ที่มีรูพรุนขนาดเล็กนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยดูดซับความชื้นและเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีครับมีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโพแทสเซียมเป็นธาตุรองที่จำเป็นต่อพืชด้วยนะครับสามารถที่จะดึงออกซิเจนในอากาศลงในดินได้นะครับป้องกันโรครากเน่าป้องกันมดและก็ป้องกันแมลงต่างๆและช่วยยับยั้งการเกิดเพลี้ยที่มาเกาะที่ใบด้วยนะครับเนื่องจากว่าไบโอชาเนี่ยมันมีกลิ่น กลิ่นของการเผาไหม้นะครับมดไม่ชอบแมลงก็ไม่ชอบรวมทั้งเพลี้ยก็ไม่ชอบด้วยนะครับที่มาเกาะอยู่ที่ใบช่วยให้ดินโปร่งดูดซับความชื้นในดินไว้ให้พืชรวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์เล็กๆที่เป็นประโยชน์ต่อพืชด้วยนะครับและยังปรับสมดุลของดินทำให้ค่า pH ของดินมีค่าเป็นกลางเหมาะกับรากพืชที่จะดูดปุ๋ยดูดกินปุ๋ยได้เป็นอย่างดีทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงทั้งยังบำบัดและกำจัดสารเคมีและวัตถุอันตรายที่ตกค้างในดินได้ด้วยนะครับวิธีการใช้ก็คือรองก้นกระถางครับแบบนี้ครับ นี่ รองก้นกระถางแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่ดินลงไป รองก้นกระถางเลยครับ นี่นะครับปริมาณก็พอควรนะครับตามความเหมาะสมแบบนี้เลยหลังจากนั้นผมก็ใส่ดินลงไปครับ และผมก็เอาต้นมะเดื่อฝรั่งนี่นะครับปลูกลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับควรเอาถ่านไบโอชาเนี่ยครับโรยไว้ที่ข้างหน้าครับเพื่อที่จะให้เขาตรึงออกซิเจนในอากาศลงดินนั่นเองนะครับแบบนี้เลย คราวนี้เราก็รดน้ำนะครับเพียงเท่านี้ต้นไม้ที่เรารักก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ คินแคร์ไบโอชาถือว่าสุดยอดเลยครับ และนี่ก็คือคินแคร์ไบโอชานะครับเป็นไบโอชาที่มีคุณภาพถ้าพี่ๆสนใจที่อยากจะได้ไว้ใช้นะครับก็ลองติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ 095 850 4141 ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ หรือที่ LINE แอดครับ แอด คินชาผมขึ้นไว้ที่ตรงนี้นะครับรายละเอียดทุกรายละเอียดเลยครับผมเขียนไว้ที่ช่องคำอธิบายนะครับรวมทั้งลิงก์ที่สามารถที่จะสั่งซื้อไบโอชาจากบริษัทคินแคร์ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ